แต่มันไปได้ว่ามันร่องมันเลยบันมาพ่วงสองมันเลยเป๋ได้ตัวลูก ปัดลงไปทั้งมันลม ดินหลายแล้วครับขึ้นอยู่ดอก
มันสิเท่แม่แบบ
แต่มันยืนอยู่มาเทียงเชียงน้อยกับยินจักน้อยแล้วครับยินจักเครื่องนึง
แม่นางคือที่เขาอยู่ บ่ไอ้นุ่น
ฮะ
คอยถึงที่คุณบอกขึ้นมาพยายาม
ถอยก่อนเหรอ ให้มันรถมี รอบนี้กัน ถึงได้รอบ
ฮะ จักว่า
มองว่าอยู่โลกนี่
ลงท่านนี่เขาไปหอดไสก็ลงหอดฟาร์มไก่ได้สิครับ ลงไปหอดฟาร์มไก่สิครับ อ๋อ โอ้นี่สิเอาไปสต็อกไปฟาร์มไก่สิครับ น่าจะไปนะครับเนี่ย
เอาใส่เหยียบไปใส่ห้อยนั่น
ถอยครับถอยถอยถอย
เอาหินใส่เหยียบ
ขึ้นมาสิเที่ยงเลยครับ โอ้ถอยหลายแล้วครับ
โอเคเดี๋ยว
ไปนะไปนะ
เอาหิน
เข้าหนาบ่
ลงแล้วบ่
แล้วอ้ายห้องหินบอกข้างนั้นก็เกินข้าถอย
เดี๋ยวถอยถอยถอยมาแบบเขา ถอยถอยถอยมาแบบเขาถอยเลย
ก่อน
ถอยยาวเลยถอยยาวก่อน
เออ
ไป
เราหินใส่ล้อนั่นเหยียบ
ไอ้ อุปกรณ์หินใส่ก่อนครับ
เดี๋ยวผมเอาก้อนหินเส้นอยู่ เนี่ยมันเกลียดตัวนี้ออก
เออมันต้านล้อหลังมันต้านครับ
มันเกลียดตัวนี้เนี่ย มันก็หลื่นมาไปเนี่ยถอยยาวอ่อนครับเลยถอยยาวอ่อนถอยยาวมา
ถอยมาจะไป
ถอยยาวมาก่อนเดี๋ยวคุณออกถอยยาวมาเลย แล้วเนี่ยมันก็เดียว
360เรียบร้อยครับ ลูกจม
ตัวนี้ออกก้อนเนี่ย
งานครับ ถอยมาหน่อย
ถอยยาวมาก่อนถอยยาวมาก่อนแบบเก่าเลยถอยยาวมาสุดๆเลย
ไอ้
เดี๋ยว
นี่ไหมดินตัวนี้ไหมนี่ไหม
อยู่คาดกับพ่อไปแล้วคาดมันเด้อ
เนี่ยดินตัวนี้ไหม
ตอนนี้เทได้ไหมครับตอนนี้
เนี่ย
เนี่ย
เท่ได้ป่ะครับ
ตอนนี้พ่อเทได้ไว้น้อยป่ะครับนี่
เท่ได้ป่ะครับ เท่ได้อยู่เอาตรงนี้ออกมันขึ้นแล้วนี่
พูดครับรอ
บ่มันถอยไปไหมก้นตะมองมันต้านยางออกหน่อยนะครับถอยไปไหมครับ
ข้างหลังน้ำบอกถอยกันหน่อย ถอยห้องหน้ายางออก
เดินไปเป็นมาเนี่ย
พี่ถอยไปไว้สุดๆคือเก่ามาหันนะครับ
รถผมก็ติดด้วยกันอยู่พุ่นน่ะ
ครับ เอาทั้งหน้าว่ามันนี่ขึ้นแล้ว
ครับพี่ถอยไปสุดเลยครับเดี๋ยวแต่งทั้งนี้ก่อนนะครับนี่
ครับถอยออกหน่อย ถอยแล้วก็เกี่ยวลงหน่อยครับถอยหน่อย
รถเห็นว่าเนี่ย
อันนั้นรู้ไปยังไม่แกนมันหนาแกนแล้ว
หากัน
ก็เอานี่ออกแล้วเอาเปรียบได้
ตรงไหนวิจัยด้วย ถ้าเขาโยกไปโยกมาไม่อยู่ลงเรียบมันดินอิ่มน้ำอ่ะ
พี่ถอยไปเบียบหนึ่งมาแต่งมันนี่ก่อนนะครับนี่แต่งหน้ายางตัวนี้ครับ
แล้วลง
แม่นครับถอยเอาหินไปว่า
โอ้ยมันลงน้ำผีแล้วไอ้
เนี่ยครับคุดมองนี่ออกกันผมว่าที่ไปได้อยู่นี่คุดนี่ครับคุดตั้งนั้นครับ
แม่นไปได้ครับถอยอีกจักหน่อย
ถอยมันไป
ถอยแล้วเอาตัวนี้ลง ถมมันก็ไปได้แล้ว
นี่ครับมันตาหนายางนี่พี่
พอมันจะมาเหยียบห้อยนี่แล้ว
แล้วดินไปดินมาแมวจะไปลงก่อนเลยครับ มันลมมันเป๋ลงมาปะเศร้าไง
ถอยจักหน่อย
เราเอาขึ้นเรื่อง
เกียร์ลงถอย
โอ้ยเรื่อง
ไปใช้ไปได้ ไปใช้ไป
พี่เสียวไม่เห็นไปห้องถอยขึ้นไม่มันเชียงครับ
ดินที่กลางของหน้าหมดเลยเห็นไหม
พี่
ดินมันอมน้ำพอแล้วนะ ดินเขาจะเก็บไปเก็บมา
เดี๋ยวสิหาใหม่ไปห้องรอหลังครับให้มันขึ้นเชียงแต่ก็ยกดำเลยนะครับ
ไปเก็บมาสิเนี่ย
ถอยขึ้นใหม่
ถอยขึ้นนี่เด้อจะไปได้เลยเด้อนี่เอาหินนี่ลงไปห้อง
ถอยเชี่ยตัวนี้วะ ตรงนี้มันถอยได้ไกลเลยเนาะ
แม่นครับ
มาห้องว่ามีคนค่อยถอย
ที่เขาอยู่ห้องกันทั้งหลังครับใหม่ห้องทั้งหลังเนี่ยมันขึ้นเชียงแต่ก็ยกออกหน่อย
เออรถเล่น ตาย
ห้องข้างหลังกันบ่
ถอยมันบ่
เดี๋ยวไอ้พ่อ
ถอยมันบ่
ควรมันคาดใหม่ครับมัน
ถอยมาสิถอย
เอาโอเค
ควรมัน
คาดใหม่แล้วไม่ติดหมดแล้ว
โอ้
โอ้
ได้ครับปัว
ถอยเงาไปได้ถอยเงาติดลงมันไม่ได้สุดลงมันอมน้ำมันดินน่ะ
เดี๋ยวพาไป
เดี๋ยวเด้อ
คนลงสีชันลงคนลง
โจ๊กกับมีอันเดียวสินี่
ปวดจอของเจ้า อันนี้ได้บุญ
เดือนหนึ่งวะ
มีบ่พวก โจ๊กพวก
ไอ้ชั่นใส่เข้ามาหาหนาย่างเลย
มาแล้ว มาแล้ว
โอ้หมดแดง
โอ้แต่รถผมมาติดอยู่กลางหัวหน้าคนนี้
ตายมาแล้วเจ้า
ลูกมันปัดออกมานอกทางครับมันออกมาไล่ถนนแล้ว
มันเส้นก็ดำบุญ
ไป ไปนี่
ไปถึงว่าเลยดำบุญ เดี๋ยวใส่หนีจะใส่ออก
นั่นว่าเป็นหยัง
มันเดินมาเหยียบง่วยมันปาด
เดี๋ยวปาดโดย
คนข้างหลังอยู่เลยคู่หลังอยู่ชั่น นี่นี่คู่นี่
โอ้ยมันสิไปน้ำกันเบิดละมั้งมันได้แค่
นี่เสาโอ้ยไปยังไง
พอที่เลี้ยวเห็นนั่น
เออเดี๋ยวไป นี่แหละ
ป่า
เอามันเป็น
ไปเอื้องอยู่พุ่น ทั้งพุ่น
ไผไม่ยืน
มันอะไรมันค่ายมันห่อไหน
มันควายไปอีกไกลแต่มันตาคู่นี่เลย
มันจมมาได้ดอกคือว่าถนน
ฮะ
ข้ามมั่วถนน
มันจะขึ้นแล้วเองว่ามันนั่นมันเป็นก้อน
เขาเจ้าบ่ได้หมดเด้เขาเจ้าเจียดไปเจียดมาซื่อเด้
มันเป็นคู่ตันหนายังข้างหลังกับตัน สิขึ้นอยู่ ว่าถ้ายืนเสียงน้อยเขาหยินหน่อยน้อยหนึ่ง
ผมต้องอีกหน่อยวะ
มัน
เอาอีกหน่อยวะ
ลูกมันเชียงเชียงน้อยกับเท่ออกสักหน่อย
ได้ปะ
คนต้องไปเดียว
เสีย
โอ้ย20รอบแล้ว
เดินว่าปั่นนะดิ
ลง20 รอบ
แมน ว่ามันตันหนายางสิครับ
แม่นปั่นหน่ะยางต้นที่กู มันขัวแหลมมาลูกเย็นก็ดีละ
จมมันดีจมตัวเนาะ รถติดเฮ็ดได้บ่จมมือไหน ถนนมันเป็นถนนน่ะ นั่นเนาะถนนถูกล่างเนาะ
โอ้ ถึงกับ เหม็นคานเลยครับ ถึงกับคานเหม็นนะ งานนี่ FXZ 360
ยันแล้วลูก แม่มันเสีย เอางานไปได้ละ
อันว่าแตลูกมันขึ้นมาเชียงๆกันเลยพี่
เร่งเลยเร่งสุดเลย มันจะมัน โยกกันยังไง
เดิมๆครับ ไม่ได้โม แรงแบบศูนย์ ถอยครับ เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ เอาถอยเลยครับพี่
เร่งหลักแห้งเลย
นี่ครับจังหวะนี้มันฟอเทพบ่ได้เลยครับครับนี่
ได้ ได้แต่ว่า
คือว่ายินรั่วน้อยครับ ลดน้ำหนัก
มันขึ้นเราได้ป่ะนี่พุ่งเลย
เสร็จแล้ว
มันเบิดแล้วมันมองท่าแล้วป่ะนี่
รถสีไทยบ่รถสีไทยบ่นี่
มันก็ต้องได้ใส่แล้วครับ
แรงขึ้นมานี่จังดำไหมเอาล่างมันขึ้นมานี่ มองทีเน่านี่
เดี๋ยวมันจะดิ้นมันไปอย่างนี้บ่ล่ะบัด
คันมันยินได้ยินจังหวะนี้เลยครับยินจังเครื่องก็ได้ครับ แต่มันเทได้นะครับ
รอดำครับ
เพราะว่าพอเทเบาแล้วจะมีจังหวะพุ่งมาได้นะครับ
มันก็จ่ายอยู่ไปบ่ไปอยู่
แม่นครับมันจะมีจังหวะดิน
ว่ามันยากมันสีดำนะ
คันลูกมันเบาก็จะไปแล้วครับบัดนี้ ลงครับลงลง
คนนี้เราบอกเขารอเราบอก เกิดเลยไป เกิดเลยนะ ฮะ
ไปครับ
เกิดเลยครับ
แม่โอเค
ถอยครับถอยครับ
เดี๋ยว
ถอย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 หลังตามมันอยู่อีกไปได้นะ ตามมาได้มันตามทางอยู่เนี่ย ถอยบ่เห็นไหน ดีใจด้วย
ถอย
ใจด้วย
ถอยเอารอบ
ครับถอยครับ
ถอยเอารอบมันครับ
ถอยรอบ
อย่าบอกนะครับท่านนั้น
ถอยถอย
ถอยยาวเลย ถอยตามเลย
เบิ่งก่อน
ได้แค่ละวันนี้
เออ
แห้งไปเลยไอ้บัดนี้ ขึ้นเนี่ย เปิดก่อน
นี่มันเหลืออะไรอยู่ครับ เดี๋ยวให้เขาตู้หินเขามาอีกเลยป่ะครับตู้ใส่รอง
เดี๋ยว ไอ้ก็เจ้าลมหินกัน
เดี๋ยวเพิ่นดันหินเขาใส่รองครับ
เอารถไถดันใช่ไหมครับ เอารถไถดันใช่ไทยนี่ปะ
อีช่างอยู่เขามาเลยอีช่าง
ไปเลย
เอากระเจ้าเอาเดี๋ยวจะไปกินข้าวใหญ่ตัว
หินทางกันเลย
ไปมานะพี่จ้านะท่าน
เอาออกแน่ขนาดนั้นมันเชี่ยง
มีอยู่อะไรกันด้วยสิ ได้เอาหินใจเห็นมันมีจังหวะครับมันเดือดร้อนเลย
ปวดแล้วปวดรถไถมาเลย
มันจะไปลงมาได้เดี๋ยวครับ ลงมานั้นเบารถ
คันลงคันนี้เอาคันไปได้ก็คือไปลงมา
ครับ
เอาลงตรงนี้แหละครับให้มัน
ลงมาเลยอะไรแล้วครับ คนยังได้กันตัวเลยหันไปหารถมันขึ้นนะ
ยังไงก็ต้องไปที่หลัง
มันต้องถอยมาจังที่มีแห้งดินครับ
แค่มันถ้ามันไม่พอก็ลงนี่แหละ ครับ ผมถนนเลยครับ รถใหญ่
เอารถแม่น้ามาเลยทีเนี้ย
พุ่งมาเลยดิ
รถมันบ่ได้รถมันบ่ได้
ลา
ทำไงโว้
แล่นขึ้นแล่นขึ้นแล่นขึ้นซื่อๆนะไม่ต้องไปเจ็ด
ไปแล้ว
กินคางกินคาง
ถนนมันเนาะ
คันเหยียบนิ่งเนียนไปนะ
ไฟฟังว่าเนาะผู้บอกเลยไฟ
กินคางกินคาง
ฮะ
ปาดออกไปปาดออกไป
มือสมัครเล่นครับรถไถ
นะแน่นแน่นทำมาเรื่อยๆ
มือใหม่ครับมือใหม่
ผู้น้อยเนาะ
ฝึกหัด จำเป็นครับ
รถไถนี่รถไถห่างๆเนี่ยผม รถไถ
ใกล้แล้ว
นี่คันนี้คันน้อยอยู่
ขากลับลูกได้ไหม
ตามออกไปตามออกไป
เอามาหารถไถมาดันในเบิ้ลครับ
ยังตัวมาทางไหน
ปาดแล้ว ไว้
นี่ไม่ได้ครับรถ คนซื้อมาได้3 เดือน มันมีแค่นี้เดียว
มาเดินจากเลย
ขาถอยไปลูบเอามือลูบไปน้ำ
เนี่ยคือโลกของบอล
ลงหน้าแล้วไปเอาไปอ่ะ
ลงทั้งคนไหวเลย
ตามมาเดี๋ยวน้อย ตามมาเดี๋ยวน้อย ถอยออกไป อบตเขา อบตผม มา
มาเลย
ถอยไป ถอยไป
เอาอยู่อุ้มไปพุ่นเลยบ่ล่ะ ไอ้พี่กินได้ไหม พ่อ
ต่อใหญ่เลยครับ
มันมาลนส่วน ผมอยู่กลางของหน้าผมหนัก
เสียงรถไถอย่างมาอยู่ตีนหน้ากันครับ
สวยสวย
อย่างมันเกม
อยู่ค่ะเนี่ย
ตัวคงมันยายนกยังเกม
โอ้มันยังไล่เราจะโตตายยังไงไล่
โอ้รถครับรถไฟไล่ครับนี่
ก็เสียเมียห้วย น้องเก่าเนี่ย
ของแท้รถไฟไล่
ข้ามเตียนไว้ไล่มาแล้วเนี่ยแน่นอน ยากไปเนี่ย วันนี้เอามุมนี้มาเนี่ย
ถอยขึ้นมาครับ
มุมนี้มาใส่นี่เล็กน้อย
ถอยขึ้นมาป่ะครับ
บางปลาบางบาง ปลาบางมาใส่มุมนี้